ค่ะเมื่อกี้พี่พูดสามหนุ่มใหญ่เขามองตลาดว่าดีนะเป็น sideway up นะแล้วฝั่งคุณเอกนี่เพิ่งเป็นหนุ่มเนี้ย
ครับ ครับ
ยังไม่ใหญ่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใหญ่มากครับหรืออาจจะใหญ่แล้วก็ได้
ค่ะเชิญค่ะ เชิญมองทิศทางตลาดเป็นอย่างไรฮะตอนนี้ค่ะ
จริงๆก็คิดว่ามันก็คงพอคืออย่างนี้ก่อนผมว่าตอนนี้ตลาดมันมีแต่ข่าวค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
นโยบายการเงินนะครับเฟดก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าดอกเบี้ยน่าจะมีโอกาสที่จะอาจจะ peak แล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของนโยบายการเงินเนี่ยค่อนข้างจะดูแล้วค่อนข้างจะไปในทางที่เรียกว่าผ่อนคลายนะครับอันนี้คือเรื่องของต่างประเทศนะครับทีนี้มาดูในประเทศกันบ้างนะครับในประเทศเองเนี่ยก็คิดว่าพรุ่งนี้เองศาลรัฐธรรมนูญก็น่าจะพิจารณานะครับว่าจะตัดสินเรื่องของคำร้องจากเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินว่าอย่างไรจะรับคำร้องหรือไม่รับคำร้องนะครับ ถ้ารับคำร้องแต่ไม่เลื่อนไทม์ไลน์ในการโหวตนายกนะครับก็แปลว่าเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 4 สิงหาคมก็น่าจะเดินหน้าได้ต่อนะครับดังนั้นถ้ามองเรื่องของการเมืองก็ดูแล้วก็ค่อนข้างจะดีนะครับเรากำลังจะได้
สุดนี้
รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะครับมองไปยังเรื่องของต่างประเทศก็ดูแล้วทิศทางค่อนข้างจะผ่อนคลายจากเรื่องของนโยบายการเงินนะครับดังนั้นตลาดก็คงจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปได้แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากมองถึงขนาดว่าแบบมันจะ bullish มากนะครับเพียงแต่การปรับขึ้นเนี่ยยังอาจจะทำได้อยู่แต่การปรับขึ้นเนี่ยผมไม่ได้มองว่า upside จะเยอะมากนะครับอาจจะขึ้นไปสัก 1,580 1,600 จุดเป็นไปได้แต่ถ้าจะเกินกว่า 1,600 จุดไปไกลๆเนี่ยผมคิดว่าจะค่อนข้างยากนะเพราะว่าวันนี้ปัจจัยพื้นฐานของประเทศไทยเองในเชิงของกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยบลูมเบิร์กเนี่ยปรับ EPS ลงต่อเนื่องนะครับกำไรสุทธิตัว EPS จะปรับลงต่อเนื่องนะครับดังนั้นคงไม่ได้คาดหวัง upside ที่เยอะก็คงแต่ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้อาจจะขึ้นไปสัก
ค่ะ
1,580 1,600 ผมว่าเป็นไปได้ครับผม
อ๋อเพราะว่าก็ยืนสู้กันอยู่ที่1,550อยู่เนาะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณเน่งพูดถึง BBL กับ
ใช่
ตัวที่พี่จำได้เซ็น
ใช่เซ็นเทลครับ
เนาะที่แนะนำ
ใช่
ยังเป็นไงต่อฮะหรือว่าสัปดาห์นี้จะเปลี่ยนหน้าหุ้นหรือยังไงฮะ
อาจจะต้องเปลี่ยนกันบ้างนะเพราะจริงๆ BBL ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับตั้งแต่วันที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วผลประกอบการค่อนข้างดีแล้วก็แนวโน้มไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
3เนี่ย BBL ยังดีได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวลุ้นบ่ายนี้นะครับที่กนง.จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งมีโอกาสสูงที่กนง.น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยสัก 0.25% ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแบงค์น่าจะโอเคนะครับ NIM น่าจะดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็คงคาดหวัง upside ได้ไม่เยอะมากเพราะ BBL เองก็ปรับขึ้นมาเยอะแล้ววันนี้เราก็เลยต้องปรับกลยุทธ์กันนิดนึงนะครับก็วันนี้เนี่ยผมมองไปที่ตัวไทยยูเนียนนะครับตัว TU เพราะว่า
อืมค่ะ
ที่ผ่านมาผมเห็นราคาหุ้นลงมาเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ อาหารสัตว์นะครับในช่วงที่ผ่านมาไอเทลหรือว่าตัวลูกเนี่ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับหลักๆเลยเป็นเพราะว่าในช่วงไตรมาส 1ไตรมาส 2ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเองเนี่ยลูกค้าของตัวไอเทลเนี่ยนะครับมีการเรียกว่าสต็อกสินค้าไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าตัว inventory หรือว่าสต็อกสินค้าของกลุ่มลูกค้าของตัว iTel เนี่ยเริ่มหมดแล้วเพราะที่ผ่านมาสั่งไปเยอะนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราเชื่อว่ามันจะมีการ restock เกิดขึ้นนะครับหมายถึงว่าจะมีคำสั่งซื้อออเดอร์ที่กลับมาค่อนข้างจะเป็น เลเวลปกตินะครับดังนั้นผลประกอบการที่เคยย่ำแย่ในช่วงไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยเดี๋ยวช่วงไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยจะเริ่มเห็นคำสั่งซื้อที่กลับเข้ามานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยที่คุยกับทางผู้บริหารมาanalyst meeting ของตัว iTel เนี่ยผู้บริหารก็ยืนยันเหมือนกันว่าเริ่มเห็นคำสั่งซื้อที่เข้ามานะครับก็แปลว่า inventory ของ ลูกค้าเนี่ยจะเริ่มหมดแล้วนะครับแล้วก็จะส่งผลดีไปยังตัว TU ที่เป็นบริษัทแม่นะครับเพราะว่าผลประกอบการ TU ไตรมาส2อาจจะไม่ดีมากนะครับแต่เดี๋ยวไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ย iTel กลับมาดี TU ก็จะกลับมาดีด้วยนะครับส่วน core หลักของตัว TU เนี่ยที่เป็นอาหารกระป๋องตัวอาหารแช่แข็งเนี่ยยังค่อนข้างจะโอเคอยู่ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็รอลุ้นเรื่องของตัว อาหารสัตว์ที่จะเริ่มกลับเข้ามา ซึ่งจะทำให้ผลประกอบการ TU กลับมาดีขึ้นแล้ววันนี้ราคาหุ้นเองก็ผมคิดว่าอยู่ในโซนล่างมากนะครับสำหรับตัว TU เนี่ยก็มองว่า downside ไม่น่าลึกมากนะครับและมอง upside ค่อนข้างจะเปิดด้วย ถ้าเกิดถามราคาเป้าหมายของเราสำหรับตัว TU เนี่ยเราก็ให้ไว้ที่ประมาณสัก 20 บาท ก็ยังมี upside ให้เทรด
โอ้
ค่อนข้างเยอะ นะครับราคาหุ้นวันนี้ไม่แพงนะครับ
ก็ใช้อีก 7 บาท
ใช่แล้วก็ dividend yield เนี่ยคาดหวังได้ประมาณสัก 5-6%นะสำหรับราคานี้แล้ว PE ของ TU ราคานี้เนี่ย ก็ตกอยู่มาสัก 10 เท่าเองไม่แพงมาก นะครับก็เลยชอบ
โอ
TU
้
นะครับ
ค่ะ
ด้วยหลาย ๆ อย่าง
พวกหุ้นอาหารที่ผ่านมาพี่สังเกตดูราคาลงอย่างเช่นพวก CPF อะไรก็ลงหมดเลยนะ
ครับคือต้องแยกกันนะครับระหว่าง CPF กับ TU ไม่เหมือนกันนะครับ CPF เนี่ยเขาจะเน้นขาย
อ่า
เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อไก่ซึ่งวันนี้เนี่ยราคาเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ลงค่อนข้างเยอะนะครับไม่เหมือนกันแต่
ค่ะ
TU เองเนี่ยจริงๆถ้าเกิดราคาพวกนี้ลงอ่ะดีกับเขาด้วยซ้ำหมายถึงว่าราคาหมูราคาไก่ราคาทูน่าพวกนี้เพราะว่ามันเป็นต้นทุนในการผลิตของเขา
โอ้
นะครับมันแยก
กระป๋องใช่ไหมอืม
ใช่ต้องแยกกันนะครับ
อืมแปลกดีนะฮะเพราะหุ้นอาหารก็บางตัวก็ขึ้นบางตัวก็ลงอย่างเช่น
ใช่
CPF นะฮะก็เป็นหุ้นอาหารเหมือนกันลงนั่นเองนะฮะ มีคำถามนิดหนึ่งพอดีแนะนำหุ้นอาหารมาพี่ก็เลยขอต่อเอเชียนด้วยอีกตัวหนึ่งอันนั้นคล้ายๆกับกับ
ครับผม ครับ
ITC iTel หรือยังไงแม่
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าจริงๆเอเชียนก็ทำอาหารกระป๋องอาหารทะเลเหมือนกันนะครับก็ภาพก็จะคล้ายๆกับ
กลุ่มเนี้ย AAI ค่ะค่ะ
TU แล้วก็มีบริษัทลูกด้วยที่ทำ AAI ที่เป็นตัวอาหารสัตว์แต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าสเกลของ
อ่าใช่อาจารย์
AAI กับ iTel เนี่ย iTel เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยจะค่อนข้างใหญ่กว่า
โอ้
ค่อนข้างใหญ่กว่า AAI เยอะมากนะครับดังนั้นถ้าเกิดเล่นเล่นเล่นหุ้นกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยผมกลับมองไปที่ผู้นำอุตสาหกรรมก็คือตัว
ค่ะ
TU มากกว่าเพราะ TU เนี่ยเป็นทั้งเจ้าอาหารตลาดกระป๋องอาหารแช่แข็งแล้วก็อาหารสัตว์ด้วย นะครับซึ่งจริงๆธุรกิจของเขาใหญ่มากนะครับวันนี้ TU เนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับในแง่ของอาหารกระป๋องแล้วก็ตัวอาหารแช่แข็งแล้วก็วันนี้เนี่ยมี
ค่ะ
Red Lobster ที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในสหรัฐด้วย นะครับก็เป็น chain restaurant ที่ค่อนข้างใหญ่
ถ้างั้นเอง ถ้าอย่างนั้นเองคนที่ติดหุ้นเอเชียนกับติดหุ้น AI ถ้ามีเงินเหลือมาถัวซื้อหุ้นที่อยู่มากกว่าที่จะไปถัวเอเชียนกับ AI หรือเปล่าฮะ
ใช่ผมมองว่าเป็นกลผมมองว่ากลยุทธ์นี้น่าสนใจกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกคือ ผู้นำธุรกิจเนี่ยมักจะมีความได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับในแง่ของการต่อรองกับทั้งซัพพลายเออร์แล้วก็ต่อรองกับลูกค้าเนี่ยผู้นำจะค่อนข้างจะเด่นกว่าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะคำถามนี้เป็นคำถามที่มีนักลงทุนถามพี่ตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วล่ะ ว่า เอเชียน TU ชีวิตจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็มีคำตอบจากคุณเอกนั่นเองอธิบายให้กับนักลงทุนได้เห็นภาพว่า TU เองนะฮะเป็นเจ้าใหญ่แล้วก็ ITC iTel นั่นเองเป็นเจ้าใหญ่ส่วนเอเชียนกับทางด้าน AI เป็นขนาดเล็กซึ่ง
อืม
ราคาหุ้นกลุ่มนี้อย่างเช่นตัวเอเชียนเองเนี่ยเคยขึ้นไปสูงสุด 19 บาท จนตอนนี้กดเหลือแค่ 8 บาทเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ก็ท่านที่ติดมีหลายท่านที่ติดก็ลองพิจารณา
ครับ
สิ่งที่คุณเอกอธิบายให้กับนักลงทุนฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ได้ค่ะ ตัวเดียวนะ หรือว่ายังไงฮะ
อ่าจริงๆตัวที่น่าสนใจตัวอื่นๆก็น่าจะมองไปที่พวกค้าปลีกนะเพราะอย่างนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าใครก็ตามนะจะพรรคไหนก็ตามแต่นะครับก็คิดว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยคือกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคในประเทศซึ่งผมคิดว่ากลุ่มค้าปลีกได้ประโยชน์แน่นอน CPO CP Extra พวกเนี้ยนะครับมาแน่นอนนะครับและราคาหุ้นตัวเนี้ยก็ยังถือว่ายังค่อนข้างยัง laggard ด้วยนะครับไม่ได้ปรับขึ้นได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามองมายัง Q3 Q4 เนี่ยเดี๋ยว High Season การบริโภคก็จะกลับเข้ามานะครับดังนั้นกลุ่มนี้จะเริ่มน่าสนใจครับ
ค่ะ พี่กังวลมาแน่นอนเนี่ยพี่ก็รอมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เลือกตั้งจนปัจจุบันแล้วนะ
รอหน่อยรอหน่อยรอใกล้ละใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ละใกล้ละ
ขาปลีกด้วยเลย ค่ะ CPO นี้ก็เนาะยืนกันตรงโซน 60 ต้นๆตรงนี้ 60 50 นะฮะ
ครับ
รวมทั้ง CPX ได้นี่ก็โอ้เรามาเป็นชาติตั้งแต่ 43 บาทจองมาละอ่ะจะกลับมาถึงจองกันหรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้อ่ะลองดูนักทุนที่เคยถามคำถามเยอะๆ CPO CP Extra แล้วก็ TU แล้วก็หลายๆตัวนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ลองเอาไปตึกตองดูนะฮะว่าจริงไม่จริงกันแบบไหนนะฮะวิธีการคิดแล้วก็การลงทุนอันนี้คุณเด่งให้ในแนวการลงทุนหมดเลยเนาะเพราะที่พี่ดูเนาะถือไประยะหนึ่งก่อน
ใช่ครับ ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับพี่ม่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะส่วนนักลงทุนเองที่จะตามกันต่ออย่าลืมรอบพิเศษในรอบนี้ก็จะมีเรื่องราวของหุ้น กลุ่มแก๊งชาชาชามา